สวัสดีครับ
ครับ
ชายเซอร์วิสสาขารามอินทราครับ
ครับผมมอสเซลสาขา S9 รามอินทราครับ ครับวันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ค่า K ต่างๆของสปริง K-Max แบรนด์ Silver ของเราครับ เดี๋ยวให้ช่างชายเป็นคนแนะนำค่า K ต่างๆให้เหมาะกับของรถลูกค้าแต่ละท่าน ครับ
ครับก่อนอื่นเราต้องรู้จักค่า K ของสปริงก่อนและหน้าที่ของสปริง หน้าที่ของสปริงคือรองรับแรงกระแทก หรือรองรับการยุบตัวของรถยนต์ค่าที่สำคัญของสปริงรถยนต์คือค่า K ครับ และค่า K คืออะไรคือค่าคงที่ของสปริงจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อมิลลิเมตรแล้วแต่บริษัท จะผลิตออกมาส่วนมาก ค่า K พวกนี้จะเขียนไว้ที่ขดสปริงอยู่แล้วของเรามีให้เลือกตั้งแต่ 3K ถึง 16K ค่า K มากก็คือแข็งมากค่า K น้อยก็คือแข็งน้อยสปริงพวกนี้นอกจากจะช่วยในการทำหน้าที่ซึมซับแรงกระแทกร่วมกับโช้คด้วยแล้วยังมีส่วนสำคัญในการแบกรับภาระ และน้ำหนักของรถรวมไปถึงกำหนดค่าความสูงต่ำของรถได้ด้วยเช่นกันครับและทั้งนี้ถ้าการเปลี่ยนค่า K มากก็จะทำให้ความนุ่มนวลในการขับขี่น้อยลงค่า K มากก็คือแข็งมาก จะทำให้ช่วงล่างกระด้างขึ้น ข้อดีของมันก็คือจะเกาะถนนดีขึ้น
ซึ่งสปริงของเราก็จะมี2แบบ2รุ่นนะครับก็คือที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยก็คือนี่ครับตัวนี้เขาจะเรียกเป็นสปริงหลอดซึ่งตัวนี้จะ ลูกสามารถใส่ข้างหน้าก็ได้หรือข้างหลังอย่างที่ช่างชายบอกก็คือลูกค้าสามารถเลือกเช็ค ค่า K ได้ก็คือเหมือนเลือกระยะยุบใช่ไหมพี่แล้วก็เรื่อง ความนุ่มนวลของรถใช่ครับแล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นสปริงทรงโอ่งหรือทรงกลมครับที่เขาเรียกกันก็คือค่า K ก็จะมีบอกเลยด้านหน้าสปริงอย่างที่พี่ชายบอกเบื้องต้นแล้วก็คือตัวนี้ส่วนมากลูกค้าเขาจะเลือกเป็นความนุ่มนวลเพราะว่าส่วนมากเขาสปริงโอ่งเนี่ยมันต้องอยู่ด้านประมาณด้านหลังใช่ไหมครับพี่ชายใช่ครับก็คือจะมีสองแบบให้เลือกก็คือมีทั้งหลอดและโอ่งครับเจ้า K-Max ก็จะมี ค่า K เท่านี้แต่ว่าเรื่องค่า K เนี่ยเราต้องมาดูกันหน้างานกันอีกทีว่าลูกค้าต้องการ feeling แบบไหน ความต้องการของลูกค้าก็คือจะเป็นโจทย์ของทางเราก็คือการปรับเซตต่างๆครับแล้วก็ราคา ต่อมาก็จะเป็นราคาของ K-Max ราคา K-Max ของเราเนี่ยสามารถจับต้องได้แต่เราก็คือ1ชุดต่อ1กล่องก็จะมีราคาแค่ 1,500 บาทแล้วก็ทางเราจะติดตั้งฟรีและปรับเซตให้ฟรีหมดเลยครับเราจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพิ่มเติม ครับก็ ของ S9 สาขารามอินทราและสาขาศาลายาก็จะมีทั้งสองที่เลยครับรายละเอียด K-Max อย่างที่ช่างชายเขาเกริ่นไปแล้วครับก็ตามนี้ครับ วันนี้ก็ S9 สาขารามอินทรา จบเพียงเท่านี้ ครับสวัสดีครับ